มีวิธีการดูไก่เหวินชางนะครับบนโต๊ะอาหารสังเกตอย่างไรนะครับว่าไก่เหวินชางนั้นเป็นไก่เหวินชางแท้ๆหรือไม่นะครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆเกษตรกรทุกท่านครับสำหรับในตอนนี้นะครับก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของไก่เหวินชางนะครับหลังจากทำอาหารเสร็จแล้วนะครับมาดูกันว่ามีวิธีสังเกตลักษณะอย่างไรนะครับเวลาเราไปรับประทานเมนูไก่เหวินชางแล้วนั้นมีข้อสังเกตตรงไหนบ้างครับว่าไก่ตัวนั้นเป็นไก่เหวินชางครับ
โดยมีต้นสายปลายเหตุดังต่อไปนี้ครับ
มีหลายท่านนะครับก็ได้ส่งข้อมูลมาสอบถามนะครับบางทีเราสามารถสังเกตเห็นได้จากลักษณะภายนอกก่อนที่จะทำอาหารเลยเสียด้วยซ้ำนะครับอย่างตรงนี้นะครับมีเพื่อนๆพี่ๆสอบถามกันมาอย่างข้อความนี้นะครับ
ก็ได้สอบถามมาทางไลน์นะครับว่าเคสนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ เห็นอยู่ในกลุ่มนะครับเขาบอกว่าไม่น่าจะใช่นะครับให้ผมช่วยสังเกตดูสักหน่อยครับ ซึ่งผมก็ได้ตอบพี่เข้าไปนะครับมันไกลความจริงไปหน่อยนะครับ ค่อนข้างจะสูงและขายาวไปหน่อยนั่นเองครับ รูปที่มากับข้อความไม่สามารถเปิดได้นะครับต้องปิดไว้ก่อนนะครับจะกลายเป็นเรื่องลิขสิทธิ์นะครับขออนุญาตยกอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับจะได้ไม่ยาวจนเกินไปนะครับ ก็พี่เขาก็ได้ส่งข้อความอีกคนนะครับได้ส่งข้อความว่ามันไม่เหมือนไก่เหวินชางตรงไหนเลยนะครับลองอ่านดูข้อความได้นะครับเพื่อนๆครับ ว่ากันเป็นหลักพันตัวเลยนะครับผม เยอะมากครับ
ซึ่งก็มีเพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านนะครับเวลารับไก่สดไก่เนื้อ ไปแล้วนะครับแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่หรือว่าลักษณะมันไม่ใช่นะครับเขาก็ได้สอบถามกันเข้ามานะครับทีนี้ผมก็จะมีวิธีการให้เพื่อนๆพี่ๆได้สังเกตอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าเวลาเราสั่งซื้อไก่เนื้อทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นไก่เบตงหรือว่าไก่ตะเภาทองหรือว่าไก่อื่นๆนะครับก็มีการส่งไก่ที่ไม่ใช่ไก่สายพันธุ์นั้นให้เพื่อนๆพี่ๆรับประทานกันนะครับอย่างนี้ก็มีนะครับเพื่อนๆก็ต้องดูให้ดีกันสักหน่อยนะครับเลือกฟาร์มที่เหมาะสมและมีความน่าเชื่อถือสักหน่อยนะครับมาดูคลิปตรงนี้นะครับผมก็จะถ่ายไก่ที่ทำอาหารเรียบร้อยแล้วนะครับอย่างในรูปนี้นะครับวิธีสังเกตนะครับไก่เหวินชางเนี่ยขาเขาจะสั้นนะครับไม่มีทางยาวแล้วก็ปีกเขาจะสั้น มันจะสังเกตง่ายมากนะครับมันจะไม่ยาวเท่าสายพันธุ์อื่นจะสั้นกว่าพอสมควรนะครับแล้วก็ปีกก็จะสั้นกว่าสองจุดนี้ครับเพื่อนๆสามารถสังเกตได้ง่ายๆเพื่อนๆสามารถสังเกตผ่านรูปนะครับใส่ในถุงสุญญากาศแล้วนะครับเตรียมไว้สำหรับ ทำอาหารเดี๋ยวก็จะเป็นรูปของที่ทำอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้มันจะไม่ยาวนะครับขาไก่เหวินชางเพื่อนๆสังเกตดูได้นะครับผมว่าตรงนี้ก็จะเป็นไอเดียให้เพื่อนๆเพราะว่าเดี๋ยวนี้ไม่ว่าสายพันธุ์อะไรนะครับ โดยเฉพาะไก่เหวินชางนะครับผมจะไม่ขอพูดในตอนนี้นะครับว่าอะไรยังไงก็เพื่อนๆลองติดตามในตอนต่อๆไปครับจริงๆคิดว่าจะไม่พูดเรื่องพวกนี้แล้วแต่ว่าในเมื่อมีการสอบถามกันมาเยอะนะครับก็จะลองพูดคุยให้เพื่อนๆฟังในความคิดเห็นส่วนตัวว่าคิดอย่างไรไว้เจอกันใหม่ในตอนต่อๆไปนะครับขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามรับชมรับฟังครับขอบคุณมากครับ